ฉัน นัดเพื่อนไว้น่ะ แต่เธอไม่รู้จักหรอก แล้วเธออะ ปกติก็ไม่เห็นแต่งตัวแบบนี้นี่ นัดใครไว้หรือเปล่า
เราก็นัดเพื่อนเวลานี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรานั่งเป็นเพื่อนนะ หรือว่าไม้นะสาวไว้อะ
ไม่ใช่ อย่ามาทำเป็นรู้ดีไปหน่อยเลย เออ เธอ ไปนั่งที่อื่นก่อนได้เปล่า
ก็ได้ เราก็นัดเพื่อนไว้เหมือนกันแหละ คนที่รอไม่เห็นมาสักทีเลยอ่ะนี่รอเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันนัดคนอื่นไว้ ไม่ได้นัดเธอซะหน่อย
ใจดำ คนอุตส่าห์มีน้ำใจด้วย กินไปรอไปไม่ได้หรือไงคะพี่คะ
อบเชย เดี๋ยวค่อยสั่ง แล้วนี่ เธอนัดใครไว้อ่ะ คุณไกลเขาให้เธอรอเกอร์หรือไง
คุณไกลเขาไม่ไร้ความรับผิดชอบเหมือนคนที่ไม้กำลังรออยู่หรอก ต่อให้ไม้รอจนตายหรือรอจนกลายเป็นซากอยู่ตรงเนี้ย เชื่อสิว่ายังไงเขาก็ไม่มา
ไม่จริง เพื่อนฉันไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย เธออย่ามาว่าเพื่อนฉันนะ
ไหนบอกเป็นแค่เพื่อนไง ทำไมต้องเดือดร้อนขนาดนี้ด้วย
ก็ เออ
ช่างมันเถอะ ไม้กินข้าวกับเรารอก่อนก็ได้ กินให้สบายใจไม่ต้องรอใครให้ปวดใจอีกแล้ว พี่คะ
พี่ครับ นั่นไง เขามาแล้ว
เฮ้ยมาได้ไงวะ ไอ้จัน เอ่อไม้มาทานอาหารที่ร้านนี้ด้วยเหรอ
ก็เรานัดกันแล้วเนี่ยครับ
ไม้พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าคุณจะเบี้ยวแล้วซะอีก
เอ่อ จ้ะ ไม้ไปนั่งที่โต๊ะไม้ได้เลยนะ
ทำไมล่ะครับ ผมรอคุณแพรวาตั้งนานนะ
เอ่อ ไม้รีบไปนั่งที่โต๊ะก่อนเถอะ เดี๋ยวพ่อฉันมา
เออก็ได้ครับ
ไม้เขามากินข้าวกับฉันน่ะไม่ได้มาจีบเขาหรอก
อบเชย
จริงๆเราไม่ได้มากินข้าวกันธรรมดานะ คือเรามาเดทกันอะ <laughs> อืม ไปกินข้าวกัน
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ